สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ volume นะครับเขาจะมีหลักการดู ปริมาณการซื้อขายอย่างไรบ้างนะครับ ข้อที่1นะครับถ้าเกิดหุ้นขึ้นนะครับ พร้อมปริมาณการซื้อขายที่มากขึ้นด้วยเนี่ย แนวโน้ม ของราคานะครับก็จะไปต่อ นะครับ ส่วนถ้าเกิดหุ้นลงปริมาณการซื้อขายมากขึ้นนะครับแนวโน้มก็จะลงต่อนะครับ ข้อที่3คือหุ้นขึ้นนะครับแต่ปริมาณซื้อขายไม่มากนะครับ แนวโน้มจะมีโอกาสลงนะครับ คือ มันขาดแรงซื้อนะครับหรือว่า อาจจะขึ้นไม่จริงนะครับ ข้อที่4คือหุ้นลงนะครับแต่ปริมาณซื้อขายไม่มากนะครับแนวโน้มมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นนะครับ คือมันหมดแรงขายนั่นเองนะครับ หลักการ4ข้อนี้นะครับ ท่านจดจำให้ดีนะครับมันเป็น common sense ธรรมดานะครับ แต่ว่า เราสามารถ นำไปใช้ได้นะครับ ในการ ดูนอกเหนือจาก เบสิกที่เรามีมาแล้วนะครับในการเข้าซื้อหุ้น การติดตามราคาหุ้นจากซี รีส์ที่แล้วนะครับทั้ง2ซีรีส์นะครับ อันนี้ก็จะ สามารถทำให้เรา เช็ค รายละเอียด นะครับหรือว่า หาจังหวะเข้าลงทุนได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูตัวอย่างจากของจริงกันนะครับ มีจากหลักการของทฤษฎีคลื่นของเอเลียต นะครับ เราก็จะทราบแล้วว่า ปริมาณการซื้อขายที่มากที่สุดนะครับจะอยู่ที่คลื่นที่3นะครับหรือเวฟที่3ซึ่งเซตนะครับเดินทางจาก แถวบริเวณ300กว่าจุดเนี่ยขึ้นไปที่802จุดเนี่ย นะครับ นักวิเคราะห์หลายๆคนก็ บอกไว้นะครับว่า เป็นช่วงที่เป็นภาวะกระทิงแล้วก็จะเป็นคลื่นที่3ของ Set Index นะครับโดยการเริ่มต้นคลื่นที่1นะครับบริเวณนี้นะครับ2แล้วก็ขึ้นที่3ไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นพักตัวคลื่นที่4นะครับแล้วเราก็ เริ่มต้นขึ้นคลื่นที่5จาก บริเวณ658จุดนะครับตรงนี้เรามองพาเลทขึ้นไป เมื่อเรามองมาที่ปริมาณการซื้อขายนะครับจะเห็นว่า แถวๆนี้นะครับ ปริมาณการซื้อขายนะครับ เป็นปริมาณที่มากนะครับมากที่สุดในช่วงของกราฟอันนี้นะครับ แต่บริเวณนี้ นะครับ เป็น ช่วงที่เราหุ้นเราขึ้นมาจาก658จุดนะครับ บริเวณนี้เนี่ย ปริมาณการซื้อขายเนี่ยครับต้อง มากกว่าระดับ 20,000 ล้านขึ้นไปนะครับกำลังจะเป็นคลื่นที่5นะครับ ซึ่งมีเป้าหมายคือ บริเวณ900กว่าจุดนะครับ แต่นี่ไม่ใช่เป็นการชี้นำนะครับ โดยหลักการแล้วจะขึ้นเอเลียสนะครับ ถ้าเป็นคลื่นที่5นะครับมันก็จะต้องต่อตัวขึ้นไปนะครับ แล้วปริมาณการซื้อขายเนี่ย จะไม่มากกว่า ในคลื่นที่3นะครับอาจจะปริมาณใกล้เคียงกันนะครับ แต่น่าจะน้อยกว่า บริเวณคลื่นที่3นะครับ ทีนี้ เราจะแน่ใจจากบริเวณที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับจาก658จุดเนี่ย ดูว่าเป็นคลื่นที่5หรือเปล่านะครับ เราก็มาดูจากปริมาณการซื้อขายบริเวณนี้ นะครับ ที่ผ่านมาหลายๆวันเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าหรือดูจากกราฟก็จะเห็นนะครับว่า ปริมาณซื้อขายที่เพิ่มขึ้นระดับ 30,000 ล้านนะครับ ก็เป็นการ confirm ว่าเรากำลังอยู่ในคลื่นที่5นะครับ โดยบริเวณนี้นะครับที่เป็นคลื่นปรับตัวนะครับปริมาณการซื้อขายก็น้อยลง จากบริเวณคลื่นที่3นะครับเราก็นำหลักการนี้ ไปใช้ได้นะครับ ครับทีนี้ จากการที่มีคนถามผมในเว็บนะครับว่า โกเบกควรจะเข้ารับซื้อหรือยังนะครับณวัน ที่มันลงมาแรงๆนะครับ วันที่เทมาเนี่ยวันนั้นที่ถาม เนื่องจากราคามันทะลุกรอบโบลิงเกอร์นะครับแล้วก็ RSI มีค่าน้อยกว่า30นะครับ แต่ผมกลับแนะนำว่าอย่าเพิ่งเข้าซื้อ นะครับเนื่องจากการตรวจสอบ volume นะครับ หรือปริมาณการซื้อขายนะครับ จะเห็นว่าถึงแม้ RSI ต่ำก็จริงนะครับ แต่เนื่องจาก volume หรือปริมาณการซื้อขายในบริเวณนี้ มันมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ตามหลักการแล้วคือหุ้นลงครับเพราะ volume ปริมาณมากๆขึ้นเนี่ย จะไม่ปลอดภัยนะครับ เนื่องจากมีแรงขายค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จริงดังคาดนะครับ อีกวันหนึ่งต่อมาก็ลงมาด้วยปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ย เราพิจารณาว่าการเทลงมาของราคาเนี่ยก็มีแนวโน้มจะลงต่อนะครับวันนี้อีกวันหนึ่งต่อมาก็ ลงไปครับแต่เกิดการกลับตัว นะครับ ก็เนื่องจากมันไกลจากเส้นค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับ และปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ย ก็ส่งผลดีต่อ ตัวโกเบกนะครับเป็นการมีแรงซื้อ ยื้อเข้ามานะครับ แบบนี้เนี่ย ถ้าเราให้มันนิ่งแบบนี้นะครับ ปริมาณการซื้อขายที่ลดลงจนเกือบเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดมีการ มีสัญญาณของ RSI ตัดขึ้นเนี่ยครับเราก็เข้าไปซื้อ GOMEX นะครับได้อย่างค่อนข้างปลอดภัยหน่อย นะครับ ไม่ใช่เราไปเข้าไปซื้อขณะที่ volume การลงราคาลงแล้ว volume หรือปริมาณการซื้อขาย ที่มากขึ้นนี่นะครับ ค่อนข้างอันตรายนะครับ เช่นกันกับ RCL นะครับ ลองมาดูนะครับ ช่วงนี้เนี่ย RCL หรือว่ากลุ่มเรือนะครับลงพร้อม volume แบบนี้ นะครับเป็นการเสี่ยงครับที่จะเข้าไปรับ ถึงแม้ RSI จะต่ำกว่า30ราคาหลุดกรอบ Bollinger มาแล้ว แต่ลงพร้อม volume เนี่ยอย่าเพิ่งเข้าไปรับนะครับ ต้องรอแบบใจเย็นๆหน่อย เดี๋ยวผมจะมี trick ให้ดูนะครับว่า เอ๊ะแล้วเราจะเข้าไปตรงไหนที่จะดูโอกาสกลับตัวของ ราคาหุ้นนะครับ ในบทท้ายๆนะครับใน CD อีกแผ่นหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ย RCL ถ้าเกิดว่า ปริมาณการราคาลงแล้วปริมาณการซื้อขาย น้อยๆนะครับ เราก็ จะสามารถ เสี่ยงเข้าไปรับได้นะครับตอนนี้ RSI เนี่ย ก็ยังไม่ตัดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจึงน่าจะรอก่อนนะครับ อันนี้เราก็จะมาดู ตัวอย่างขาขึ้นบ้างนะครับของหุ้นนะครับ ดูตัวอย่างการขึ้นของ IEC นะครับ ที่อยู่ในภาวะ overbought เนี่ย เนื่องจาก volume ส่งนะครับดูนะครับว่าปริมาณการซื้อขายที่มากนะครับปริมาณการซื้อที่มากนะครับ เวลาหุ้นขึ้นนะครับปริมาณการซื้อ volume พร้อม volume เยอะๆนี่ครับ volume มากๆเนี่ย ก็ส่งผลต่อราคานะครับ แล้วถ้าเกิดคนที่มี basic จากชุดที่2ซีรีส์ที่2นะครับเห็นว่าที่ผมบอกว่าเรายังไม่ต้องขายจนกว่าเส้นค่าเฉลี่ยตัดลงมานะครับ ก็ดูครับถ้าเส้นค่าเฉลี่ยระยะ day ไม่ตัดก็วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ปริมาณการซื้อขายเวลาพักตัวนะครับเวลาที่หุ้นทำท่าเหมือนจะลงนะครับ ปรับตัวแต่ volume มันน้อยลงไปเห็นไหมครับ ก็คือ หุ้น เหมือนจะลงแต่ไม่ลงก็เนื่องจากปริมาณซื้อขายที่มันน้อยนะครับ volume ที่มันน้อยเนี่ย ก็แสดงว่ามันยังไม่ลงจริงๆนะครับตอนราคาจะลงแต่ volume กลับน้อยเนี่ย มีแนวโน้มว่าจะไปต่อได้นะครับและดูนะครับเวลา จากบริเวณนี้นะครับ IEC ก็ไปต่อนะครับ พอ volume ที่มากขึ้นอีกนะครับเวลามันพักตัวเห็นไหมครับ จากช่วงนี้ มีการพักตัวของราคานะครับ แล้วก็ปริมาณการซื้อขายก็ลดน้อยลงอีกนะครับ แสดงว่าแนวโน้มอาจจะไปต่ออีกแล้วนะครับ แล้วมันก็ไปต่อจริงๆนะครับ พร้อมปริมาณการซื้อขายที่เพิ่ม มากขึ้นนะครับวอลุ่มมากขึ้นแต่ทีนี้ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ IC เราจะเห็นนับเป็น3ขยักหรือ5คลื่นนั่นเองครับ พอมันครบแล้วนะครับ เราไปถึงราคาขอบโบลิงเกอร์ด้วย จากนี้ พอครบคลื่น5คลื่นนะครับจึงมีการจบลงของราคานะครับ พร้อมออกข่าวนะครับพร้อมมีข่าว แปลกใจว่าทำไม IC ไม่มีข่าวอะไรนะครับดูนะครับ ตามเทคนิคแล้วมันยังไปต่อจนกระทั่งจนมันจบ cycle ของมันนะครับ เขาก็จะออกข่าวนะครับหรือว่ามีเหตุการณ์เกี่ยวกับ อะไรก็แล้วแต่ทำให้ราคาร่วงมานี่มันเป็นเกม การเงินชัดๆเลยนะครับ แล้วเราสามารถจับทางได้จาก การดูเทคนิคนะครับ ดูติดตาม RSI ติดตามเปอร์เซ็นต์ค่าเฉลี่ยดูขอบโบลิงเกอร์นะครับ ดูปริมาณการซื้อขายเห็นไหมครับ ท้ายที่สุดแล้วเรา สามารถคิดได้เลยนะครับว่ามันคือเกมนั่นเองนะครับ ดูตัวอย่าง SC เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับว่า ไต่ตัวขึ้นมานะครับ พร้อมวอลุ่มที่มากขึ้น นะครับแต่เวลามันพักตัว หรือว่าราคาปรับตัวลดลงเนี่ย วอลุ่มมันน้อยเห็นไหมครับแล้ว เวลาปรับตัวขึ้น ก็ไปพร้อมวอลุ่มนะครับ แบบนี้เราก็ สามารถ ดูได้นะครับ สามารถเช็คจากวอลุ่มนะครับในการดูแนวโน้ม ของราคาว่า จะ เป็นอย่างไรต่อไปนะครับแล้วเราก็มีเบสิกจาก ซีรีส์ที่แล้วนะครับจุด1จุด2ในการเข้าซื้อหุ้น การติดตามราคาหุ้นนะครับ หวังว่า ท่านจะคงพอจะใช้ประโยชน์ได้จาก การ ดูปริมาณการซื้อขายนะครับ เป็นตัวช่วยในการทำให้ท่าน แม่นขึ้นนะครับ ทีนี้ เรามาดูตัวอย่างของ ปิกนิกดูนะครับว่า ปริมาณการซื้อขายของปิกนิกเนี่ยที่น้อยๆน้อยๆนะครับ แล้วมีการเกิดการทิ้งลงมาของราคานะครับ ดูจากบริเวณนี้นะครับ ซึ่ง ถึงแม้มันจะมากขึ้นจากอดีตนะครับ แต่ว่ามองมาพิจารณาจากบริเวณนี้นะครับ ปริมาณการซื้อขายที่มากขึ้น ดูแล้วหลายๆเท่านะครับ ถ้ามีการตกลงของราคาลงมาอีก นะครับ ทำนิวโลต่ำกว่าเดิมจากมา50 สตางค์นะครับ ลอง ใช้เบสิก ที่ เราศึกษามาแล้วนะครับคอยจับจังหวะการลงทุนนะครับ ยกเว้นท่านจะกลัวว่า ปิกนิกจะออกจากตลาดนะครับ ถ้าท่านใดที่ไม่กลัวเนี่ยลองหาจังหวะหาเบสิกหาจังหวะแล้วก็ ทำตามเบสิกที่ท่านมีอยู่แล้วนะครับ ลองจับจังหวะในการ เข้าซื้อนะครับหรือว่า จะเลยลองติดตามดูก็ได้ครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับปิกนิกนะครับ นี่ไม่ได้เป็นการแนะนำให้ท่านซื้อปิกนิกนะครับ แต่ให้ท่าน เอาไว้เป็น case study ก็ได้ครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น จากการที่มีปริมาณการซื้อขาย ในบริเวณราคาต่ำๆเท่านี้ ในปริมาณที่มากขึ้นแบบนี้ นี่คืออะไรนะครับ ผมจะไม่ชี้นำท่านนะครับ อย่าลืมดู basic แบบ SC นี่นะครับ เวลาปรับตัวลง volume น้อยเวลายกขึ้น volume เยอะนะครับแนวโน้มจะไปต่ออะไรแบบนี้นะครับ ตัวอย่างในอดีตของ IEC ตอนเขาเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัวอย่างราคา ลงมาแบบหลุดกรอบพร้อมปริมาณ volume แบบนี้มันคืออะไรนะครับ ถ้าลองทบทวนดูนะครับแล้วก็ ศึกษาจาก volume นี้ด้วยนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านได้นะครับ